ทั้งหมดทำความเคารพ
ส สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องธรรมชาติรอบตัวของเรานะคะนักเรียนคะมีนักเรียนคนไหนพอจะทราบบ้างว่าธรรมชาติรอบตัวของเรามีอะไรบ้าง
ต้นไม้ค่ะ
มีต้นไม้มีอะไรอีกคะคนนู้นมีอะไรนะคะ มีดอกไม้มีอะไรอีกคะมีนกมีอะไรคะ มีผีเสื้อมีอะไรอีก
ต้นหญ้า
มีต้นหญ้าต้นนี้มีอะไรคะ มีแมลงปอและต้นนู้นล่ะคะ มีแมลงปอธรรมชาติของเราเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปดูธรรมชาติภายในโรงเรียนของเราแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วปรบมือ1ครั้งก่อนเร็ว2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง หลังจากนี้นะคะเราไปชมวิดีโอสิ่งธรรมชาติที่อยู่ในรอบโรงเรียนเรากันดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้างหลังจากชมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถามกันนะคะว่าในโรงเรียนเราเจอและพบเห็นอะไรในคลิปวิดีโอบ้างโอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ เห็นไหมว่าโรงเรียนเรามีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะนักเรียนมีทั้งต้นไม้ต้นเล็กต้นไม้ต้นใหญ่มีทั้งมีที่มีใบสีสวยงามมีทั้งเป็นสีเขียวและเป็นสีต่างๆเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมตรงที่ไหนหน้าห้องธุรการนั่นเองนอกเหนือจากต้นไม้ต้นเล็กๆที่นักเรียนเห็นแล้วเห็นไหมต้นใหญ่ๆมี ต้นไม้ดอกไม้เกาะอยู่ด้วยคือต้นกล้วยไม้นั่นเองจะมีดอกสวยงามมากเลยนะคะถ้านักเรียนได้ไปชมนะคะจะเป็นดอกสีม่วงสีขาวต่างๆแล้วก็แถมยังมีต้นเฟิร์นอีกด้วยนะคะที่อยู่ตามต้นไม้เห็นไหมคะจะมีทั้งพืชใหญ่พืชเล็กและพืชที่สามารถอาศัยอยู่กับต้นอื่นได้อีกด้วย แล้วนอกเหนือจากที่มีพืชแล้วนะคะบนต้นไม้นะคะยังมีอะไรคะที่สามารถมาอยู่บนนั้นได้ด้วยยังมีนกที่สามารถมาทำรังไว้ได้ด้วยใช่ไหมคะแถมยังมีอะไรอีกที่กินใบไม้สีเขียวก็จะเป็นพวกหนอนพวกแมลงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราคอยดูนะคะ อย่างต้นเล็กๆด้านหน้าเราจะพบเจอสิ่งมีชีวิตที่เป็นหนอนผีเสื้อของเรานะคะจะอยู่ในบริเวณนี้เยอะแยะมากมายเลย บริเวณนี้นะคะจะเป็นหน้าแม่พระนะคะที่อยู่หน้าตึกศรีเซนต์โยเซฟของเรานั่นเองนอกจากจะมีแม่พระของเราให้พวกเราได้สักการะแล้วยังมีต้นไม้ต้นเล็กๆซึ่งจัดเป็นสวนหย่อมไว้ให้นักเรียนได้ดูกันอย่างสวยงามด้วยนะคะ แล้ววีดิทัศน์ของเรานะคะก็จบลงไปแล้วนักเรียนเห็นอะไรบ้างเอ่ย
ต้นไม้
มีต้นไม้ทั้งต้น
เล็
เล็กแล้วก็ต้นใหญ่เลยตอนนี้นักเรียนอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะในสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะอาจจะมองเห็นแค่พวกต้นไม้ดอกไม้ที่เป็นต้นเล็กและต้นใหญ่ซึ่งสวยงามมากไหมคะ
สวย
สวยงามมากเลยนะคะที่ทางโรงเรียนเราได้จัดสวนหย่อมมาให้นักเรียนดูเพื่อที่ทำไมคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนหรือใกล้ตัวของนักเรียนนั่นเองเดี๋ยวมิสปาจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนนะคะโอเคไหมเพื่อที่เราจะได้ไปทำไมคะชมธรรมชาติของจริงด้านล่างกันตามในรูปวิดีโอที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เองว่า นอกจากที่เราเห็นใบไม้ใบหญ้าดอกไม้สีเขียวแล้วไปดูของจริงเลยว่าภายในต้นไม้หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้นั้นมีอะไรให้นักเรียนดูบ้างอาจจะมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันโดยที่หนึ่งเลยนะคะเราจะใช้อุปกรณ์คือ1จะเป็นแว่นขยายนั่นเองนะคะเราจะใช้แว่นขยายเพื่อที่จะไปดูอะไรคะตามต้นไม้ใช่ไหมคะว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง จำไว้นะว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าแต่ละกลุ่มเจออะไรบ้างที่อยู่ในต้นไม้นะคะนักเรียนมิปาจะแบ่งกลุ่มเป็น5กลุ่มนะคะ โดยที่จะมีกลุ่มที่1 2 3 และ 4 แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ 5 นั่นเองเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจด้านล่างกันค่ะ ให้นักเรียนเริ่มจับกลุ่มกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาช่วยมิสพลอยช่วยจับกลุ่มหน่อยค่ะวันนี้เราจะมาจับกลุ่มกันดีกว่าเนาะ กลุ่มที่หนึ่งยกมือ กลุ่มที่หนึ่ง ยกมือเลยค่ะ